หนักซอยกันหา หยาบก็ซอยกันดึง แม่นบ่เฒ่า แม่นบ่ หยิบตรงก็เฮ็ดซอยกันได้จ้า คันผัวจับซอยมันก็ดีโลดหยิบง่าย คันผัวเว้ายากบ่จับซอยหยิบยาก อืม เอาเฮ็ดดีๆเท่านี้เฮ็ดจั่งซี้จับไป จับหม้องนี้ นี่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 เออ นั่นล่ะ อืม บอกยากยากคันให้จับเวียกเฮ็ดเวียกซอย จับแนวอื่นนะบ่หาแต่ได้บอกเฮ้ย อื้อ คัก อืม เพิ่นว่า บักกอกอย่าแน่ใส่ผัว อย่าสะแน่ ใส่มันเกิงโลดมันจั่งอยู่ อื้อ <laughs> มันจั่งฟังความเด้ผัวพี่น้อง อันเจ้าสิไปอินอ้อยนำเฮ้ย บ่ฟังความ มันลื่น อื้อ เราต้องมี มีไม้ตุ๋ยนำ จัดมันเลย มันจั่งฟังความ มื้อนี้ก็เฮ็ดตรงเด้นี่บ่ฟังความบ่ได้เด้บ่ได้ตรง
ทางนี้
<laughs> สิเอาตรงไปใส่ปลาพี่น้อง สิปล่อยน้ำออกจากนา ห่างเที่ยมีปูมีปลา กุ้งซิวได้อยู่ได้กินเนาะ โอ้ย ซะมาพันข้าวน้อยแท้พ่อเฒ่าเอ้ย พันข้าวหลายหลายคือข้อยบอกเจ้านั่นแหม พันเข้าไปหลายหลายมันจั่งสิ อือ ทน อืม มันจั่งบ่ยุ่ย ปลามันก็หม่นเดะ แม่นแท้ปลาเข็ง มันหม่นมันซี้หาหม้องออกปลาหลดปลาเข็ง อืม มีแต่ปลาข่อตั่วมันบ่ซี้บ่หม่น ตุ้มไปเลยปลาข่อ <laughs> แม่นบ่เจ้าว่า อา
ให้เมียหยิบ ผัวไปใส่มันจังหมาน
<laughs> เออ จั่งซั้นล่ะ ให้เมียบอกให้เมียสั่งผัวเฮ็ดตามมันจั่งดี แม่นบ่
หันหันให้เมียไปใส่มันบ่หมานเด้อ ให้เจ้าจำไว้
<laughs> หมานคือเก่า หมานคือเก่า
<laughs>
อา หมานคือเก่าจ้า หาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะสองตายาย บางมื้อก็ร้ายกันเดะ อืม มื้อใดอารมณ์ดีก็หยอกกันแหน่ มื้อใดอารมณ์ร้ายมึงเด้อ เข้าใกล้บ่ได้เด้อ พู้นแหล้ว อืม เป็นจั่งซั้นสองเฒ่านี่ เดี๋ยวเว้ายากยากคือเด็กน้อยนี่ผัวก็ดาย เฒ่าพอแรงยังได้เว้ายากอยู่ มื้อนี้ก็คือกัน บอกให้จับตรงซอยก็บ่อยากจับจั่งซี้ล่ะ คันได้จับให้แล้วมันก็จั่งซี้ล่ะ เนาะ แล้วง่าย อืม พี่น้องเอ้ย อยู่กันสองเฒ่าพอส่ำนี้แหล้ว ถามว่ามีความสุขบ่ มันก็มีเทิงสุขเทิงทุกข์เนาะคนเราเนาะพี่น้อง สิให้มันสุขไปซะเบิดมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกชีวิตคนเรา มันก็มีเทิงสุขเทิงทุกข์ปะปนกันไป เขาจั่งเอิ้นว่าชีวิต อืม ปลาเข้ามาจั่งซี้แล้วเข้ามาจั่งซี้แล้ว ชีวิตเราบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ <laughs> เราโรยด้วยหนามพรม <laughs> หนามเล็บแมวไปจั่งซั้น อื้อ จับดีๆแม่ล่ะเฒ่าจับดีๆโอ๊ยอย่าดิ้นดูหลายหึมันหยิบยาก
นี่พันไปจั่งซี้ล่ะ
อืม เออ
หยิบมาเลยบาดนี้
เออ พันจั่งซี้ล่ะ อย่าสบายอั่นดูหลายเอาจับไว้ตรงตรงแหน่ผู้หยิบมันหยิบนำยากเดะ
หันว่าพันนี่ข้อยว่ามันปานใดวะ
หยังซั้นจั่งมัน
หันว่าจับหันว่าจับกับใบข้อยมันเนาะ
<laughs> บายค้อนบ่ <laughs> จับดีๆจับดีๆ
ใบตรง
เออ จับดีๆมันสิได้บายตรง